สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ก้องเจริญฟาร์ม Kaichon คนลูกทุ่ง โดยผมผู้ใหญ่ Kaichon นะครับ ก็มาพบมาเจอมาเจอกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิม นะครับ นานๆทีนะฮะ คลิปที่ผ่านมานะครับก็ได้มีเพื่อนพ้องน้องพี่ ของเรานะครับทักทายเข้ามานะคอมเมนต์เข้ามาว่า เสียงเบานะครับแล้วก็ มีเสียงไก่ขัน ในคลิปเยอะไปหน่อยฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะครับ ก็เลยวันนี้ออกมาข้างนอกนะฮะบ้านข้างนอกนะครับมา เอาวัว ให้กินน้ำกินท่าเสร็จนะครับก็มีเวลาได้พูดคุยกับเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้อากาศหนาวนะฮะ อากาศหนาวแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เย็นมากเลยนะครับยี่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาดูแลรักษาสุขภาพกันหน่อยก็แล้วกัน พี่น้องเรานะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ ไก่ ต้องเตะกี่ยก ถึงจะสามารถออกไล่แข็งได้ก็พูดง่ายๆก็คือไก่ที่จะไปไล่แข็งนะครับ เราจะต้องเตะกี่ยกกี่อัน นะครับ ถึงจะสามารถออกไล่แข็งได้นะครับ วันนี้พวกเราก็จะ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์เล่าสู่กันฟังนะครับ เฉพาะของที่ก้องเจริญฟาร์มนะครับไม่ เราจะไม่พูดถึงที่อื่นนะฮะเอาเป็นเป็นของเราแล้วกันนะครับของเราเนี่ยนะฮะ ไก่รุ่นนะครับไก่หนุ่ม ที่จะทำงานเตะแล้วก็เลี้ยงไปไล่แข็งนะครับ เราเคยพูดเคยบอกมาตลอดนะครับว่า อย่างน้อยๆนี่ให้มันมีอายุสักแปดเดือนขึ้น นะครับแล้วก็ขอให้สุดปีก นะ ปีกนี่ออกมาสุดก่อนนะฮะต้องเปิดดูนะครับปีกออกสุดหรือยังนะครับ หางไม่เป็นไรนะสร้อยก็ยังไม่เป็นไรนะแต่ปีกสำคัญนะครับส่วนปีกเนี่ยจะเป็นส่วนที่ จะต้องไปพยุงในการใช้การบินนะครับ ถ้าปีกมันออกไม่สุดไม่เต็มเนี่ยนะฮะ บางทีปั้มไปนวมไปนะครับ แต่โดนปีกแตกบางทีปีกเน่าปีกเสียนะครับ นะ มีเลือดออกบางทีเน่าเสียนะครับก็ดูให้ดีแล้วกันนะครับเอาที่มันสุด สุดปีก หางเนี่ยไม่เท่าไหร่นะฮะ ที่ก้องเจริญฟาร์มนะครับ ก็จะใช้ไก่หนุ่มนะครับอายุ เอาเป็นเกณฑ์เลยแปดเดือนนะครับ หรืออาจจะลดหลั่นน้อยกว่านั้นนิดหน่อยก็ดูความ เหมาะสมดูความสมบูรณ์ของร่างกายของของไก่เป็นหลักนะครับแล้วก็ดูปีก นะ หลักๆเลยเนี่ยที่ซุ้มนะครับต้อง ต้องเตะให้ได้อย่างน้อยนะฮะ อย่างน้อยนะครับสามยกนะครับ <coughs> สามยกขึ้นไปนะฮะถึงจะ สามารถออกไปไล่แข็งได้นะครับ อันนี้จะไม่ตายตัวนะครับจะขึ้นอยู่กับตัวไก่ด้วย เพราะว่าการฝึกการซ้อมการปล้ำการเตะนะฮะความแข็งแกร่ง แข็งแรงนะครับของไก่แต่ละตัวนะครับสรีระร่างกายโครงสร้างของไก่แต่ละตัวนะฮะ จะไม่เหมือนกันนะครับ การบินการยืนจะไม่เท่ากันนะครับบางตัวเนี่ยเตะหนแรกเนี่ยยืนนี่แข็งโป๊กเลยนะครับยืนดี บินไม่ล้มนะครับ นะสรีระร่างกายดีนะครับ ปล้ำหนแรกนี่ก็เนื้อไม่ค่อยแตกนะฮะ ปล้ำครั้งที่สองนี่ก็เนื้อรัดเลยนะครับครั้งที่สามนี่ก็แข็งโป๊กนะฮะ เป็นบางตัวนะครับ นะอย่างน้อยๆเนี่ยต้องได้สามยก บางตัวนี่ถึงห้าเที่ยวนะครับห้ายก หกยกเจ็ดยกก็มีนะครับแล้วแต่ตัวไก่เลยนะครับ อันนี้ไม่ตายตัวนะ ไม่ได้เป็นมาตรฐานนะครับแต่อย่างน้อยๆนี่นะฮะต้องสามครั้งนะครับ นะ ไม่รวมอย่างอื่นด้วยนะครับไม่ใช่เตะอย่างเดียวนะครับ นะฮะ เตะปล้ำนี่นะฮะ เตะจริงเลยนะครับ ส่วนมากที่ซุ้มนะครับจะเป็นการเตะจริง เจ็บจริงนะครับไม่ stand-in นะฮะ ไม่ค่อยมี stand-in ไม่ตัวมีตัวแสดงแทนไม่ไม่เตะนวม แบบมัดปากนะครับ ไก่นวมเนี่ยก็ต้อง เป็นไก่นวมที่อยู่ในสภาพดีนะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะต่อสู้ แต่ฝีมืออาจจะเป็นรอง หน่อยคัดออกมานะให้มันมันเป็นไก่นวมที่ ไก่ที่มัน ไม่สามารถที่จะ ไปถึงสนามได้นะครับมันก็ก็พอใช้ได้อยู่แต่มันไม่น่าจะถึงสนามอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ต้องอยู่ในสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เอาเป็นตัวที่มัน เอ่อเรื่องความ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นส่วนสูงนะฮะก็คือรอยนะฮะ ไม่ให้มันน่าเกลียดนะครับให้มันสมส่วนกันให้มันมันมันรอยประมาณเดียวกันนะครับ ในการปล้ำ นะฮะอายุจะแก่กว่าก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เรื่องความโตความเล็กเนี่ยนะฮะ ต้องต้อง ต้องให้มันเท่ากันนะครับ ที่ซุ้มส่วนมากจะจะเตะ เตะนวมหรือเตะเปิดปากเลยนะครับ เตะนวมหรือเตะซ้อมนี่นะฮะ นะครับซ้อม ก็คือเตะจริงนะครับใช้วิธีเตะจริงเลยนะครับดีก็ดีไปเลยนะครับ นะไม่เก่งก็คือ ไปไม่ได้นะครับ เราจะไม่ใช้วิธีในการมัดปากไก่นวมแล้วก็ให้ไก่ ให้ไก่ ที่จะเลี้ยงชนเนี่ยนะตีอยู่ฝั่งเดียวนะไม่เอานะครับแบบนั้น แบบนั้นไม่เอานะครับ คือเราไม่นิยมทำกันนะครับ ไม่นิยมทำที่ซุ้มนะฮะ ซ้อมก็ต้องเจ็บจริงนะครับ นะฮะ ถ้าคู่ปล้ำคู่นวมคู่ซ้อมอยู่ที่บ้าน เจ็บจริงแค่นี้ผ่านไม่ได้นะครับก็ไปไปสนามไม่ได้นะครับผ่านนวมที่บ้านไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนะครับ คือไม่เก่งเนี่ยคัดทิ้งเลยนะครับ จะคัดไปทำนวมหรือคัดไปทำอาหารอะไรหรือแจก ญาติพี่น้องอะไรไปก็แล้วแต่นะฮะ ไม่เก่งก็ไม่ต้องเลี้ยงนะครับ เสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายนะครับดีไม่ดีเอาไปเสียเงินอีกนะครับ นะ เก่งต้องเก่งจริงๆนะครับเพราะว่าคนอื่นเขาเนี่ย ที่เขาเอาไปสนามนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามประลอง บ่อนป่าไล่แข็ง หรือว่าเป็นสนาม ที่ใช้ชน ในการแข่งขันกีฬาคือสนามมาตรฐานเนี่ยนะครับ เขาคัดไปทั้งนั้นนะครับ ถ้ามันไม่ดีจริงๆของเราเนี่ยอย่าเอาไปเลยนะครับ อย่าเอาไปเลย ไปแล้วเสียตังค์นะครับ เสียชื่อเสียไก่เสียตังค์เสียหน้า สารพัดเสีย ดังนั้น ควรเตะจริงนะครับ ที่ที่ซุ้มเนี่ยจะใช้วิธีเตะจริงเลยนะครับน้อย แม้ผมว่าเทพจะไม่มีนะไอ้ที่ปิดปากเมื่อก่อนนะมีนะฮะ เมื่อก่อนนะมีนะครับ อาจจะ ปิดปากไก่นวมแล้วก็ให้ ไก่หนุ่ม ลองเช็คเวลอะไรอย่างเงี้ยนะว่ามันสามารถ ตีเป็นบินเป็นบินอะไรจะลองดูนิดๆหน่อยๆอย่างนั้นเคยมีนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วนะครับ คือจะหาคู่ที่มันไล่เลี่ยกันไม่ว่าจะเป็นอายุสรีระ ปล้ำก็ปล้ำเจ็บจริงเลยนะครับโดยสรุปแล้วนะฮะ จะออกไปไล่แข็งนะครับ ควรจะเตะอย่างน้อยๆนะครับสามยก ไม่ใช่เตะครั้งเดียวสามยกเลยนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ เตะครั้งแรกเนี่ยนะครับ เตะครั้งแรกนะครับจะเต็มอันหรือไม่เต็มอันก็ไม่เป็นไรนะครั้งแรกเนี่ยถ้ามันเป็นไปได้ก็อย่าให้มันต่ำกว่าสิบห้านาที เตะจริงเลยนะครับ นะฮะจากนั้นมาแล้วก็มาเลี้ยง นะครับอาจจะมาเช็ดน้ำตากแดด ขุนอาหารขุนยานะครับแล้วก็ออกกำลังกายนะครับต้องทำควบคู่กันไปด้วยนะฮะไม่ใช่เราเตะอย่างเดียวนะครับ อาจจะวิ่งสุ่มอาจจะวิ่งลู่ อาจจะบินหัวสุ่ม ยังไงก็ช่างนะฮะให้มันได้ออกกำลังกายอาจจะโดดกล่องโดดหลุม โดดท่ออะไรก็ว่ากันไปนะครับคือทำให้มันครบวงจร รวมทั้งเตะด้วยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเตะมันได้สักสามเที่ยว นะครับ ถ้าเตะเที่ยวแรกแล้วเราก็เลี้ยง เลี้ยงก็ออกกำลังกายไปด้วยจะออกกำลังกายวิธีไหนก็ก็แล้วแต่ท่านสะดวก สมบูรณ์แล้วมาเตะอีกรอบสองดูพัฒนาการนะครับว่ามัน มันมีมากมีน้อยมันดีไปหน้าไหมนะครับแล้วมาเลี้ยงต่อแล้วเตะอีกสักหนหนึ่ง นะครับ แล้วก็เลี้ยงต่อ นะทั้งเลี้ยงทั้งออกกำลังกายนี่แหละทำทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็เอาไปไล่แข่ง อย่าขี้เกียจนะครับ คนเลี้ยงไก่ขี้เกียจไม่ได้นะครับขี้เกียจแล้วก็เอาชนะคนอื่นยาก คนเลี้ยงไก่ต้องขยัน ต้องมีความมานะ มีความอดทนแล้วก็ต้องมีความเสมอต้นเสมอปลาย คือต้องทำอ่ะ คือของที่เราจะเอาไปแข่งขันนักกีฬาเราเนี่ยนะครับเขาพูดไม่ได้นะ เขาพูดไม่ได้นะครับ แล้วก็ เขาจะมาทำโน่นนี่นั่น เหมือนนักมวยไม่ได้นะครับไม่เหมือนคนไม่ได้นะฮะคนเนี่ย ขนาดคนรู้ภาษานะครับยังต้องเคี่ยวต้องเข็น จากนักมวยเป็นต้นนะยิ่งไก่เนี่ยต้อง ต้องเป๊ะนะครับต้องขยัน นะ ที่นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับก็คืออย่างน้อยสามเที่ยวถึงจะไปไล่แข่งนะครับขึ้นอยู่กับตัวไก่เป็นเป็นหลัก บางตัวถึงห้าเที่ยวนะครับก็คือ ปั้ม หรือเตะจริงนี่แหละ ห้ายกหกยกก็มีนะครับบางตัวนะถ้ามันอ่อนจริงๆนะครับบินแล้วก็ยังล้มอยู่นะความแข็งแกร่งมันยังไม่มี กล้ามเนื้อยังไม่รัดเนี่ยนะครับให้กินยาให้กินอะไรไปแล้วก็กล้ามเนื้อก็ยังไม่รัดนะฮะยังเหลวอยู่นี่ก็ต้องเตะอีกนะครับถ้าตัวไหนที่มันเวลดี ไอตัวที่เวลไม่ดีนะครับที่เตะดูแล้วหนสองหนไม่คือนี่ ไม่ก็ท่าเนี่ยอันนั้นไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ คือเอาที่ตัวที่มีแวว ที่เราจะปั้นไปไล่แข็ง นะ ต้องมีอย่างน้อยๆสามยกนะครับรวมทั้งการออกกำลังกายแล้วก็กินอยู่กินยานะ นะครับเอาให้มันเต็มที่แล้วไปเตะนะครับ ไม่เก่ง อย่าเอาออกนะครับ ซ้อมไม่ถึง ยังไม่แข็งพอนะครับไม่ต้องเอาออกไปนะครับ แม้ว่าเราจะไปไล่แข็งคนอื่นเขาก็เตรียมพร้อมมาเหมือนกันนะครับเอาให้มัน เอามันพอรู้ได้หรือเอาที่มันมั่นใจประมาณนึงนะครับไม่ต่ำกว่าสามยกค่อยไปนะครับ แล้วแต่ตัวไก่ด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก้องเจริญฟาร์มก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนวันต่อไปก็จะเล่าเรื่อง การเข้าคอร์สนะการเข้าคอร์สการเลี้ยงนะครับของก้องเจริญฟาร์มเล่าสู่กันฟังนะครับในคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะแต่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับ เล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าท่านอื่นเป็นยังไงมั่งเม้นมาหน่อยก็แล้วกันนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ